อ่ะทุกคน นี่แหละครับ นี่คือความจริง มาทำความเข้าใจกันครับว่าจ่าพูดถึงอะไร We are grateful for your support of us ทีแรกตกใจนึกว่า ICE เข้าซะแล้ว คนเขามาแทบจะถอยออก ฮ่าฮ่าฮ่าในพลาซ่าเสียวกันไปหมด เดินมาถามกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อ พ่อของเพื่อนนาราที่สนิทกันเขาพาเพื่อนและเจ้านายเขามากินที่ร้าน ทีแรกว่าจะไม่เก็บเงินเขา แต่เขาไม่ยอมเลยลด 50%เห็นว่าเป็นตำรวจปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนช่วงนี้นะครับ ก็คือร้าน Exotic Thai นะครับ search ไปเลย Exotic Thai in Ogara Hill หรือเปล่าจ่าไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็อยู่เขตใกล้ ๆ ที่ไฟป่านะครับ ที่ไฟไหม้ป่าใน LA แล้วก็อยู่มาลาบูอยู่ถิ่นนั้นแหละ ทาง Thousand Oak ไปทางนู้นแหละฮะ แบบถิ่นคนรวย อันนี้คือถิ่นคนรวย นี่คือแปลว่าร้านนี้ถ้าใครมีโอกาสแวะไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาทำในสิ่งที่ คนไทยอเมริกันที่ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ support เกี่ยวกับเหตุร้ายๆ ที่เกิดขึ้นใน LA ต้องขอบคุณน้ำใจของร้าน Exotic Thai มาก ๆ นะครับ ไปอุดหนุนเขาด้วยครับ เดี๋ยวจ่าจะไปอุดหนุนด้วยอย่างไรก็แล้วแต่ นี่แหละต้นตอที่เขาบอกว่า 13 ICE ลงพื้นที่จับหมดแล้วอะไรประมาณนี้ออกข่าวในสไตล์นั้นนะฮะแล้วมีคนเอาไปเล่นข่าวแล้วปั่นกันใหญ่เลยนะครับ ก็นี่คือความจริงครับ เจ้าของร้านได้โทรมาบอกจ่าละมาดูครับว่าเจ้าของร้านบอกอะไรจ่ามา นี่ครับก็คือมันได้มีคนเอาไปเขียนข่าวหรือไปเขียนแบบบอกว่าไอซ์ลงจริง ๆ แล้วเขาแวะมากินข้าวครับผมเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยนะครับ แล้วเป็นเจ้าหน้าที่แล้วร้านนี้ใจดีมากๆ คือเขา support ของ state government หรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆ ที่มากินข้าวเขาลดให้เขาตรงได้เขาจะไม่คิดตังค์ด้วยซ้ำเขาลด 50%ด้วยน้ำใจไทย แล้วก็เลยมาโพสต์ใน Facebook แต่มีคนไปตีข่าวว่าไอซ์ลงจับไปหมดมุ่นนู่นนี่นี่นั่นนั่นแล้วเลือกภาพที่แบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะที่เหมือนว่าเข้าไปทำภารกิจแล้วยึดคนไอ้จับคนมันไม่ใช่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจ่ายังไม่เห็นอะไรที่เป็นข่าวที่แท้จริงว่าไอซ์ลงแล้วจับแล้วจริง ๆ ที่เป็นร้านไทยนะฮะเห็นพูดกัน แต่ว่าไม่เห็นหลักฐานไม่เห็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต้องขอบคุณเจ้าของร้านนะครับ ที่โทรมาหาจ่าเมื่อเช้า เอ้ยจ่าโทรเขาเอาเบอร์มาให้แล้วจ่าก็โทรเป็นคนโทรไปเองแหละแล้วก็ได้คุยกันเขาก็บอกว่าอุ้ยจ่าช่วยแก้ข่าวด้วยนะ มันไม่มีเลย ไม่มีจริงไอซ์ไม่ได้ลง ไม่รู้ใครไปปั่นข่าวว่าไอซ์ลงร้านเขา Exotic Thai อยู่ในร้านอยู่ในเมือง Ogara Hill นะครับ ก็ใครเข้าไปอุดหนุนได้นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณจากใจจากอดีตเจ้าหน้าที่ของทหารนะครับ เราเข้าใจในซาบซึ้งในประชาชนที่ support และให้กินอาหารฟรีเลี้ยงดูทุกอย่างที่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เสียสละในการไปสู้ไฟป่า ผมต้องขอบคุณจากใจเลยครับ แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่โทรมา confirm ว่ามันไม่ใช่ข่าวจริง แล้วก็ไม่มีใครลงร้านจริง ๆ เขาลงไปเพราะว่า ไปกินข้าว ไม่ได้ไปอะไรเลย ช่วงนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่ ICE ก็อย่าไปกินข้าวร้านไหนเลยนะครับนะเขาแอบกลัวกันนะครับ กินเบอร์เกอร์กินอะไรกินแถวที่บ้านหรือไม่ก็ห่อไปกินเอานะ มีใครทำงานในสำนักงาน ICE ช่วยบอกเขาหน่อยนะครับ เนี่ยครับเขาก็ทำงานเหน็ดเหนื่อยกันนะครับ ไปสู้ไฟปงไฟป่าทำภารกิจต่างๆ นานา แล้วก็ช่วงนี้เขาก็เข้ามาก็มากินกัน ก็รู้จักกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรที่รู้จักกันแล้วเขาก็มาอุดหนุนร้านนะครับ เห็นไหมครับ ไอซ์ไม่ใช่ปีศาจ เขาก็กินเขาก็ต้องใช้ เขาไปมีจุดมุ่งหมาย จุดเป้าหมาย มันไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าโจะโบะโบบะโบบะ แล้วก็ไปจับ เอาจริง ๆ ชีวิตการจริง ๆ เนี่ยใครไม่มีใครมานั่งแบบว่า เดินถือบัตรประชาชน ผมก็ไม่มีบัตร ใครถามผม ผมก็บอกผมไม่มี ผมเป็นคนที่นี่มีอะไรหรือเปล่า นะมันไม่ใช่ว่าเนียนไปอะคนอเมริกันส่วนใหญ่ก็ไม่ได้พกบัตรหรอกครับ แล้วการที่ว่าไอซ์เนี่ยเขามีอำนาจที่จะมานั่งขอดูบัตรไหม ที่อยู่กลางถนนกลางทงกลางถนนมันถ้าไม่มีจุดที่แบบทำให้เขาต้องสงสัยหรืออะไรเขาก็ไม่ถามอะไรหรอกครับเนี่ยเจ้าหน้าที่ไอซ์เขาก็ไปกินข้าวกันเนี่ยมีน้องหมีพาน้องหมีไปนั่งอยู่ตรงหัวมุมนั้นด้วยเนี่ย ไม่รู้หมีแพนด้าหรือเปล่านะฮะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องอย่าไปเพิ่งแตกตื่นนะครับ แล้วใครที่ เอาข่าวนี้ไปเล่น แล้วก็บอกว่าไอซ์ลงจับไปแล้วนะครับ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรขอกลับไปที่คุณหมดนะครับ ไม่ดีนะครับ ไม่ดีไม่งามเล่นกันแบบนี้มันไม่สวยไม่หล่อ ทำกันบ่ได้ มันไม่ใช่เรื่องตลก แล้วถ้าเป็นเรื่องตลกก็ มันเห็นไหมมันเป็นเรื่องใหญ่อะพี่น้องเขากลัวกันไปหมดเลยนะครับ แล้วเข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็จะมีบอกว่า อีกกลุ่มหนึ่งบอก ก็ถ้าไม่อยู่ผิดกฎหมายจะไปกลัวอะไร ไปนั่งเล่นมุมอื่นไปนั่งเล่นเถอะ คุณมาผิดช่องแล้ว ถ้าคุณไม่ชอบก็ไปไกลๆ ผมจะทำแบบนี้ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วถ้าทำแล้วมันรู้สึกว่าเงินภาษีที่คุณเสียไปมันสึกหรอมาก แล้วคุณรู้ว่าหรือเปล่าว่าเขาอาจจะเสียภาษีก็ได้ แล้วผมบอกว่าถ้าคนเหล่านี้เขา overstay เขามี ITIN number เขาเสียภาษี คุณก็ไม่ยอมอยู่ดี เพราะคุณไม่จบ พวกคุณมันไม่จบ คือ คุณครับ ไม่ได้มีคนไทยคนเดียวครับ ที่ overstay แล้วที่ผมรู้จักมานะ แม้กระทั่งลาติโน เขายังไม่กล้าทำ ITIN เลย เขาไม่ทำกัน เขาไม่ยอมเสียเงินระบบเหมือนพี่น้องชาวไทย อันนี้ผมไม่ได้มาปกป้องเขา ผมไม่ได้มาปกป้อง ผมพูดความจริง ความจริงที่พวกคุณก็คงยังไม่ออกจากกะลา เพราะผมรู้คนไทยหลายคนเลยยอมที่ไปเสีย ITIN เพื่อเสียภาษี เขารู้ว่าเขา overstay แต่อย่างน้อยเขาเสียภาษี อ่ะ เสียภาษีเหมือนที่คุณเป็นไงคนอเมริกันเชื้อสายไทยที่คุณเสียภาษีอ้าวเท่าเทียมกันหรือยังอ่ะ อ๋อไม่คุณสูงกว่า เพราะคุณเป็น citizen อ้าวอันนี้ก็ไม่จบกันสักทีทำไมผมถึงรู้ว่าคนไทยยังเป็นกลุ่มที่ว่ายังยอมเสียภาษีทำไมล่ะครับ เพราะลาติโนแม่งมีบัตรปลอมแม่งเลยปลอมทั้งโซเชียล ปลอมทั้งใบเขียว โคตรโหดเลย นะครับ จะเอาอะไร รู้จักสถานที่ด้วยคุณเอาไหมคุณอยากได้ใบเขียวป่ะเดี๋ยวผมจัดให้ใบหนึ่ง <laughs> คุณอยากได้ใบโซเชียลไหม โอ้โห เอานะพี่น้องถ้าพี่น้องเข้ามาแล้วรู้สึกหมั่นไส้รู้สึกเบื่อหน่ายรำคาญกับไอ้พวกโรบินฮูดสร้างปัญหาอย่างงี้คุณมาผิดช่องแล้ว คุณเลิกตามผมเถอะเพราะใจกับเราคงไม่คงตรงกันแล้ว ผมบอกแล้วผมไม่ได้สนับสนุนให้คนทำผิดแต่ตอนเนี้ย มันเป็นแล้วอ่ะ คุณจะทำยังไงต่อ มีอยู่สองทาง จับโทรศัพท์แล้วเรียกแต่ผมไม่รู้พวกนี้เขาอยู่ไหนถ้าผมรู้ผมก็จะเรียกโทรศัพท์จับให้ตำรวจไปจับเขาให้ ICE ไปจับเขาแต่ผมไม่รู้ อยู่ไหน ผมก็ทำคลิปแค่ เป็นตัวชี้ทาง ถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้ ต้องทำแบบนี้ ถ้าผมเจอเชื่อในคอนเซ็ปต์ที่ว่าคนล้มอย่าข้าม เหมือนคุณมีลูกอ่ะ คุณลูกคุณทำผิดอ่ะ คุณจะเป็นพ่อแม่ที่ซ้ำเติมแล้วตีลูกต่อป่ะแม่งทำผิดแล้วคุณตีต่ออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะทั้งที่ลูกแบบโอเคแม่หนูสำนึกผิดแล้วพ่อหนูสำนึกผิดแล้ว คุณยังจะซ้ำตีเขาอีกหรือเปล่า ผมไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่ว่าเลย จะเลิกติดตามผมก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่า ผมเข้าใจและผมเชื่อว่าเขาก็รู้สึกผิดและเขาก็อยากพยายามทำทุกอย่างให้ถูกกฎหมาย นะครับแล้วเขาไม่ได้มาเรียกร้องอะไรนะไม่มีคนที่ไม่มีใบมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรสักอย่าง แต่เชื่อในคอนเซปต์ที่ว่าคนล้มอย่าข้าม เพราะผมเชื่อว่า วันใดวันหนึ่งคุณก็ต้องล้ม แล้วคุณก็เจอคนกลุ่มคนที่จะไม่ข้ามคุณเช่นกัน นั่นคือ คนรวยคนอันนี้มันคือชีวิตจริงนอกจากคุณจะรวยร้อยล้านพันล้านที่คุณไม่ต้องไปจำเป็นไม่ต้องทำอะไรนั้นถึงแม้คนมีตังค์เยอะก็ยังมีจุดล้มได้ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่โอเควันนี้ผมเมาท์มอยฝอยน้ำลายนอกเรื่องไปเยอะเหมือนกันแต่มันอดกั้นไม่ได้จริงๆนะผมก็พยายามจะใช้คำพูดที่สุภาพที่สุดละเพราะไม่อยากจะใช้อารมณ์พูดกับคนเหล่านี้นะครับ อย่างที่ผมบอกอีกครั้งครับ คนผิดกฎหมายนะฮะ11 ล้านคน นะครับ คนไทยอยู่ผิดกฎหมาย ประมาณ 100,000 คน ยังไม่ถึง 0.001% หรือว่า 0.01% เลยมั้ง ยังไม่ถึงเลย 100,000 ต่อ 11 ล้านคนน่ะ นะครับ แต่พี่น้องเนี่ยดันเก่งกันเหลือเกิน เก่งต่อชุมชนคนไทย ฉันมาฉันก็จะฟ้องเหมือนกัน คุณก็รู้อยู่แล้ว แล้วคุณรู้ได้ยังไงเขาผิดกฎหมาย โอ้มันกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้วพอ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 11 ล้านคนครับ อย่ากลางเฉพาะคนชุมชนคนไทย ที่เขาไม่มีใบ เก่งอย่าเก่งอย่างเดียวครับ และไอ้เจ้าของร้านนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ได้หมายถึงทุกท่านนะครับเพราะแม่จ๋าก็เป็นเจ้าของร้านเหมือนกันถ้าเจ้าของร้านคนไหนที่คุณโกงคนไม่มีใบนะ คุณแม่งเลว แต่ไม่เป็นไรครับ ตื่นทำได้ กลับตัวกลับใจได้ แล้วขอให้ท่านเป็นคนดี ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม